สวัสดีค่ะ จากครั้งก่อนนะคะที่เราเคยดูวิธีการรวม Cell มาแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการแยก Cell หรือแยกข้อความใน Cell หรือคอลัมน์เดียวกัน ออกมาเป็นคนละ Cell หรือคนละคอลัมน์จะทำยังไง มาดูกันเลยค่ะ วิธีการง่ายมากๆ อันดับแรกนะคะ สมมุติว่าเรามีข้อมูลก็คือมีชื่อกับนามสกุล อยู่ในช่องเดียวกันแบบนี้เป็น Cell แบบนี้เห็นไหมคะ ชื่อแล้วก็เว้นวรรคนามสกุล เราต้องการแยกออกมาเป็นคนละคอลัมน์ ก็คือคอลัมน์ชื่อคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์นามสกุลคอลัมน์หนึ่งจะทำยังไง วิธีการก็คือให้เราคลิกครอบข้อมูลของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ คลิกครอบข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการแยก จากนั้นนะคะไปที่แท็บตรงนี้ค่ะ แท็บ Data ถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้าอื่นนะคะ เราก็ให้ไปที่ตรงนี้แท็บ Data ค่ะ จากนั้นให้ไปที่ตรงนี้ค่ะ เมนู Data Tools แล้วก็ไปที่คำว่า Text to Columns คลิกเลยค่ะ ปึ้ง พอคลิกเข้าไปนะคะ เขาจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบ ให้เราเลือกไปที่อันแรกค่ะ คือ delimited ก็คือมีการแยกตามตัวอักษรใดอักษรหนึ่ง อย่างเช่น comma หรือ space ในตัวอย่างของเราเนี่ย เรามีช่องว่างถูกไหมคะ เป็นตัวสำหรับใช้ในการแยกข้อความของเรา คลิก next ค่ะ จากนั้นสังเกตนะคะ เรามีข้อความของเราคือ space หรือช่องว่างที่ใช้ในการแยก สังเกตดูตรงนี้ค่ะ Data Preview เขาจะแยกให้เราเป็นชื่อ แล้วก็ช่องต่อมาเป็นนามสกุลแบบนี้ ถ้าเกิดว่าในข้อความของเรามีคอมมาใช้สำหรับแยกเราก็ติ๊กที่คำว่าคอมมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เป็น space นะคะ ก็ให้ติ๊กถูกที่คำว่า space จากนั้นคลิก next ค่ะ ปึ้งเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลือกไปที่คำว่า text นะคะ เพราะว่าข้อมูลของเรามันเป็นข้อมูลแบบ text ก็คือเป็นชื่อกับนามสกุล แล้วถ้าเกิดว่าปลายทางของเราเนี่ย เราต้องการเลือกเอง เราก็สามารถไปที่ตรงนี้ค่ะ คลิกที่ ดูชัดๆนะคะ คลิกที่เครื่องหมายย่อตรงนี้นะคะ เพื่อไปเลือกปลายทางของเราว่าเราต้องการให้มันไปอยู่ที่ตรงไหน คลิกเลยค่ะ จากนั้นให้เราลากข้อความของเรา สมมุติว่าเราต้องการให้มันมาอยู่ที่ชื่อช่องนี้ นามสกุลช่องนี้ ให้ตรงกันเห็นไหมคะ แล้วลากยาวลงมาเลยค่ะ ถึงข้อมูลเดียวกัน จากนั้นคลิกไปที่ปุ่มตรงนี้ค่ะ กลับมาที่เดิม เสร็จแล้ว กดที่คำว่า finish ค่ะ ปึ้ง เห็นไหมคะ แยกออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากข้อความเดิม อันนี้ก็จะกลายเป็นคอลัมน์ชื่อ ส่วนช่องนี้ก็จะกลายเป็นคอลัมน์นามสกุล นั่นเองค่ะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ถ้าใครมีปัญหาสงสัยหรืออะไร แล้วอยากจะส่งคำถามเข้ามาก็ส่งเข้ามาได้นะคะ ยินดีที่จะหาคำตอบค่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ยากจนเกินไป ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ